สวัสดีครับผมก๊อฟครับตอนนี้ผมอยู่ใน Toyota Vellfire นะครับวันนี้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการอะไรเดี๋ยวมาดูเลยครับ สุดเซอร์ไพรส์เลยครับอลังการจริงครับจอ Android Tesla Style นะครับขนาดใหญ่โตทีเดียวครับยังไม่พอนะครับเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดด้วยกล้อง360องศา 3DPRO ตัวใหม่ล่าสุดครับกล้องตรงรุ่นครับ จะสุดยอดขนาดไหนครับสักครู่เดียว สวัสดีครับผมเก้าครับตอนนี้ผมอยู่ใน Vellfire เป็นที่เรียบร้อยครับกับจอ Android ขนาดใหญ่โตทีเดียวครับ Android Tesla 13 นิ้วนะครับ ที่สำคัญนะครับไม่บังช่องแอร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับไม่ว่าจะด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ สุดล้ำไปกว่านั้นครับสามารถปรับเป็นแนวตั้งได้เลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ บิดซ้ายบิดขวาได้เลยนะครับ แล้วก็แนวนอนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเลยครับการใช้งานนะครับ ในส่วนของแอป list นะครับก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น JOOX YouTube Google Map Netflix MX Player นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนแรกเลยครับก็ยังสามารถนะครับปรับเข้าหาตัวเองได้ด้วยนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาดูเลยครับส่วนแรก Google Map ครับ แผนที่ขนาดใหญ่โตทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ รับรองนะครับเดินทางไม่หลงทางแน่นอนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนต่อไปครับ โหลดแอปเพิ่มนะครับเรียกว่า Google Play Store ครับ ตัวนี้จะมี HDMI out ด้วยนะครับออกจอเพดานด้านหลังด้วยนะครับภาพนี้คมชัดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับ YouTube ครับ มีทุกคอนเทนต์ครับ
I don't care if it hurts. I wanna have control.
สามารถควบคุมดังเบานะครับได้จากวงพวงมาลัยด้วยครับ
I want a perfect body. And I want a perfect soul.
ออกจอไปด้านหลังครับ
I want you to notice
ภาพคมชัดครับ
when I'm not around. I wish I was special.
แนวตั้งก็ได้ครับ
You're so very special. But I'm a creep. I'm a weirdo.
เพลิดเพลินทุกการเดินทางจริงครับท่านผู้ชมครับ
Doing here? I don't belong here. I don't belong here.
มีคอนเทนต์ให้เลือกมากมายครับ โหลดแอปเพิ่มนะครับ เรียกว่า Google Play Store ครับ Google Maps ครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งล้ำๆดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โอเคครับ ในส่วนของกล้องรอบคันนะครับ นี่คือจุดตำแหน่งกล้องนะครับ ด้านข้าง อันนี้ตรงรุ่นเลยนะครับ ของ Vellfire ครับ นี่ครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตครับ โอเคสวัสดีครับก๊อฟครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Vellfire เป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งครับ กล้อง 360 องศา 3DPRO ตัวใหม่ล่าสุดครับ ผมจะทำสวิตช์ตรงรุ่นไว้นะครับ นะครับ สามารถเช็ค ได้รอบคันเลยครับท่านผู้ชมครับ แล้วเราก็จะมี iDrive ด้วยครับ ไว้ปรับเปลี่ยนมุมมองนะครับ นี่ครับ ภาพคมชัดทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ wide screen นะครับ เราสามารถกดเบิ้ลเข้าไปได้ครับ สามารถเช็คได้เลยครับ บริเวณนี้เป็นเส้นกะระยะด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดจริงครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นะครับ ต่อไปอีกมุมหนึ่งครับ นะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ นะครับ ด้านหน้าเราก็สามารถซูมได้อีกครับ นะครับ เราก็จะเห็นบริเวณฟุตบาทได้เลยครับ อย่างชัดเจนครับ ครับ เปลี่ยนไปอีกมุมนึงครับ อีกมุมหนึ่งเลยครับ เปลี่ยน นะครับ เช่นกันครับ ด้านหน้าและด้านหลังเลยครับนะครับ เราสามารถควบคุมที่ iDrive เลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นะครับ อันนี้แนวตั้งแล้วก็แนวนอนด้วยนะครับ นะครับ ด้านข้างนะครับ เข้าฟุตบาทนี่ปลอดภัยแน่นอนครับ บริเวณนี้ครับ นะครับ โอเคครับเลื่อนอีกมุมหนึ่งครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ นะครับ ปลอดภัยสูงสุดครับ 3DPRO ครับตัวใหม่ล่าสุดครับกล้อง360องศาครับนี่ครับบริเวณ windscreen แล้วก็หลังกันชนเนี่ยฮะ ถอยหลังนะครับปลอดภัยแม่นยำแน่นอนครับ โอเคครับ ในกรณีที่เราออกจากที่จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับแล้วเราก็กดสวิตช์ นะครับกดสวิตช์ กลับเหมือนเดิมครับ เราก็สามารถเล่น YouTube ต่อได้เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ในกรณีที่เราจะถอยจอดนะครับ เข้าในซองที่แคบๆนะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังครับ ก็สลับภาพมาเป็นกล้อง360องศาเหมือนกันครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งลำล้ำดีแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ